ขึ้นสูงสูง ลงซาซาลงไกลๆได้หลายๆขอทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้าจงโชคดี ต่อหาง สองหนึ่งไป อ่อนแอเด้อวุฒเอ้ย โนไหล บัดเบิ่งไปข้างในมันว่ามันบังใน ปล่อยมาเลยเดี๋ยวคนมันบัง ใส่หัวเป็นโต เอียงนะครับแล้วก็เดินยาวๆครับช่วงแรก เอ้ยลองจังแล้ว กลับมาตีลังกาครับ กลับมาตีลังกาหมุนก้นได้ครับ มันก็ยังเห็นอยู่ทั้งหัวอยู่ครับแต่ว่ากับความก้นก็มาถึงตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วครับ ไหล มาล่อ หลายอย่างเนาะ จากภาคป่าขาวบางมาเป็นน้ำเงินแจ่มๆนะครับ
วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับลำดาบนะครับบ่สูง
โยกต้นขาวพร้อมครับ ใช่
วุฒิชัยเบิกฟ้า
บางจังหวะก็มีโยกมีขวางครับบางจังหวะก็เป็นเรื่องไหลๆครับ เล่าก็ยังดีๆอยู่เด้อหมด มาอัดไม่ บ่กันกับอัดไม่ดอกก็ไปเฮ็ดท่อน้ำให้อยู่ กำลังได้140
140นะครับ
ตำแหน่งหางในฝ่าน้ำเงินชุดเดียว กลับมาเบรกมาขวางได้อีกรอบครับ ตอนนี้เริ่มหมุนแคบๆนะครับ ดีขึ้นหน่อยนึงนะครับ
น่าจะบังต้นไม้แล้ว
ขาวเป็นทาง ว่านี่เป็นตำแรกเดี๋ยวมัน
แต่ยังดีกว่าเก่าดีกว่าช่วงแรกนะครับ
ช่วงแรก
เริ่มแมบเริ่มแมบอยู่ในฝ่าน้ำเงินครับ
เหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบอยู่ในผ้าน้ำเงิน
มีศึกษาครับ
เบิ่ง
เบิ่งกันไปเรื่อยๆนี่ก็บ่สูงดอกนะเบิ่งกันไปอีกจักพักก่อนนะครับ ว่าประการมันนี่ต้องดีขึ้นครับ